พระทรงปุณย์ท่วมฟ้า ภพไตร ศรีพระผู้ปกไทย นบแล้ สิริกิติ์เกียรติเกริกไกร ขจายจบ ขจรแฮ แคว้นร่มนานเนิ่นแท้ สวัสดิ์ด้วยพระพันปี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ ทั่วสกล ทรงเสกวิเศษมนต์เป่าให้ พระมาตุเปี่ยมมงคล ผาสุกนิรันดร์เฮย เจริญวัฒน์พิพัฒน์ใกล้ เปรียบเพียงลักษมี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร บุคลากร และผู้ดำเนินรายการสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์